สวัสดีค่ะ อยู่กับเกมยิงปลา Fishing God เหมือนเดิมนะทุกคนค่ะ มาทุน 750 บาท bet 4เหมือนเดิมค่ะทุกคน อ่ะ เล็งไปจ้า อยากได้ตัวไหนกดไปเลยค่ะเหมือนเดิม อาโลมา เอ้าแมงกระพรุนมา เอ้ยแมงกระพรุนจี๊ดเยอะอยู่นะ อ่ะ140 799จ้ะเลขสวยเลิกดี โอ้โห โลมาไม่ได้เลยว่ะ
Dragon King Treasure.
<coughs> กระเป๋าสมบัติ อ่ะกระเป๋าสมบัติมาแล้วค่ะ
Golden Fortune Bag.
หมายเลข 3
Congratulations, your fortune has arrived.
ไอ้เฮีย 20 บาท กูยิ่งเบิดไลท์กว่า20 บาทอีก แมงมันนี่ อ่ะ
All the wealth of the ocean belongs to you.
ราชา มังกรรอบแรกไป 40เลยทุกคน
You are rich.
มาอีก 80 อีก 120ขึ้นอีก
Congratulations.
อ่ะทะเลเพลิงได้ไหมทะเลเพลิงไม่ได้ว่ะ
You can become a king now.
ไอ้ทำไมทะเลเพลิงเป็นเงี้ย เอามาอีก100กับอีก40จ้า
Congratulations. You can become a king now.
อีก 60 ค่ะ อีก 400 ค่ะ
Congratulations. You can become a king now.
อีก 60จ้า ขึ้นมา700เหมือนเดิมแล้วเกือบไม่รอดเมื่อกี้ ฉลาม แมงกระพรุน ปูปืนสว่าน โลมาสีน้ำเงิน เอาทำไมมันเงียบอ่ะ
Oh, no!
ไม่ได้อะไรเลยอ่ะทำไมเงียบอย่างเงี้ยเหลือ200เองแกเอ้ย เอาขึ้นมีซีรีส์ดิแท้เอา
Golden Fortune Bag.
เปิดกระเป๋าสมบัติมา หมายเลข3เหมือนเดิมอ้าวขึ้นมา 200ทุกคน
Wealth and prosperity belongs to you now.
ไป
Fortunes favor you, lucky one.
มังกรมา 3 ยี่จ้ามังกรได้มารอบแรกยิง2ทีได้เลย ขึ้นมา600เหมือนเดิมแล้วทุกคนค่ะ อ่ะแมงกระพรุนค่ะ แมงกระพรุนไฟฟ้า อู้ทำไมจี๊ดน้อยจุง
Dragon King Treasure.
หอดลอยป่ะนี่160 <coughs> มา เอาแมงกะพรุนมาอีกแล้ว แมงกะพรุนกดไป2ทีเองเมื่อกี้ 300ไหม เอา380ค่ะมาขึ้น900แล้วทุกคน แมงกะพรุนไปอีก ได้อีกบ่แมงกะพรุน กระเป๋าดิ
You are rich.
ราชามังกร80แมงกะพรุน ราชามังกรอปูปืนสว่านอโลมาสีทองอแมงกะพรุน เดี๋ยวแมงกะพรุน
You can become a king now.
เอา 300ถึงไหมเอ้า200เอง ไป โอ้โห แมงกะพรุนเงียบไปแล้ว ราชามังกรมา เชี่ยหารอยสุดท้ายอีกแล้ว ตอนนี้ยอดเงินเราหล่นลงมาอีกแล้วทุกคนคะ กระเป๋า เอา180จ้า อุ้ยเฮียเหลือ300มา เปิดกระเป๋าขอ 2,000ดิ
Golden Fortune Bag.
หมายเลข4
Enjoy this bag of gold. King Treasure. Dawn and prosperity.
20 จะรอดไหม
That was a
เอามาอีก 200มาขึ้น400ฉลามมาฉลามมาดู
That was awesome, bro.
เอาฉลาม 28มา500 600เออ
All the wealth of the ocean belongs to you.
เอาสวยจ้า มาอีก จะรอดไหมทุกคน เอา28ค่ะ ปูปืนสว่าน ปูปืนสว่านอ้าวสวยจ้าได้ปูปืนสว่านทุกคน เหมือนเดิมครับเฉียงเฉียงไปครับ
You win. I'll go. Oh, no!
อู้จะได้เยอะไหมอ่ะอู้100 200 300 368ปูปืนสว่านอ้าวขึ้นมา900แล้ว กำไร200อยู่เลย โอ้โห เหมือนจะเปลี่ยนด่านแล้วนะเนี่ย เหมือนมันจะไปด่านที่2แล้วอ่ะจริงด้วย เล่นจนจำได้แล้วนะคะ <coughs> เหมือนเดิมทุกคนยิงแต่ปลาฉลามค่ะโอ้โหทีเดียวได้โอ้โหโอ้โหโอ้โห เร็วเกิน <coughs> ไปปรับ bet ค่ะเร็วเกินเร็วเกินมาเราอยู่ที่ bet 6เหลือ5พอทุกคน โอ๊ยทำไมวันนี้ฉลามมันได้ง่ายจังอะเหมือนเดิมนะทุกคนค่ะรอเขาปล่อยปลาเล็กปลาน้อยมานะคะใครอยากจะยิงปลาตัวเล็กก็กดได้ค่ะแต่เรายังไม่ชอบนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันขาดทุนนะคะ เขารอเขาปล่อยปลาเล็กปลาน้อยมาทุกคนค่ะใจร่มๆนะจ๊ะรอสักครู่นะคะ รอสักครู่นะคะฟู ปล่อยมาสักทีเถอะจ้า สักทีเถอะเนาะมา แมงกะพรุนไปเอามาครับแมงกะพรุน โอ้โห ได้อันเดียว200ได้อันเดียวแต่ได้เยอะ มา
You got it.
3
Fortunes favor you, lucky one.
โอ้โหมังกร 4,400 ทุกคน เมื่อกี้ได้ลงมา300 กว่าแล้วก็มังกรอีก 4,400 อุ้ยมังกรมาง่ายมากแก
The fortunes favor you, lucky one.
เอา มาอีก 35 ทุกคนคะ เอาขอแมงกะพรุนรอบนี้ โอ้ทุกคน เกินไปเกินไป มาแมงกะพรุนมาแมงกะพรุนจบเราขอพอเลยทุกคนกำไรจะอยู่ที่เท่าไหร่ใครอยาก เล่นอยากลองเล่นอยากลองตามนะทุกคนค่ะจิ้มลิงก์ที่ใต้คลิปมาได้เลยมาแมงกะพรุนอีก300นะคะ
You are rich.
กำไร 5,000 กว่าเลยทุกคนค่ะเกมยิงปลา Fishing God นะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะจุ๊บๆ